ยี่ห้อมีนะโยธินครับพุทโธนี่ครับซ้าย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆ
ซ้ายหน้าถีบได้สวยครับ
เข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊บมวยไทยครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบังยามวยละหมาด
ว่ายกนี้นี่น่าจะออกมาเดินเร็วขึ้นด้วยครับ ของวัชร
คู่รองของรายการมวยมันวันศุกร์มวยไทยมรดกคนไทยประจำวัน
แต่ว่าพุทโธนี่มวยขวานี่แข้งซ้ายนี่อยู่ตลอดนะครับแล้วก็แม่นด้วย
ศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนามมวยทีมมวยอบจจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าเขากระโดงสเตเดียมครับ
เรามาดูกันนะครับ ว่า น้ำเงินจะเข้าถึงตัวหรือเปล่านะครับทางด้านของวัชรพล
เป็นการชกมวยรอบ ซีพีเมจิเงินล้านครับนัดที่สองของทั้งคู่
เรื่อยวัชรพลเพชรโทพุทโธออก
ใครชนะนี่มีโอกาสเข้ารอบต่อไปสูงครับแพ้ก็เหนื่อยหน่อยครับ
สองคนนะครับ สิบกว่าพุทโธเพชรเอกสองคุณนะครับ
นักมวยทางด้านมุมแดงครับ
จากเพชรนะแต่วันนี้พุท
วัชรพลมีนะโยธินครับ
วัชรพลนะครับ
หนึ่งร้อยหกปอนด์เกงสีแดง
คู่นี้นี่
ส่วนน้ำเงินครับ
เร้าใจตั้งแต่ยกต้นๆเลยครับยกนี้ยกสองนะครับ
พุทโธจิตอาสาบางแก้ว
ของวัชรพลครับ
ร้อยหกปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน
เป็นนักมวยที่จะชกแล้วสนุกเลยครับเดินชนแต่ว่าวันนี้จะเดินไปชนอาวุธของพุทโธหรือเปล่าครับแฟนมวยก็หาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
เมื่อช่วงเช้าครับ วัชรพลมาร้อยเจ็ด ลดไปหนึ่งปอนด์ครับส่วน ทางด้านพุทโธมาร้อยห้าจุดหกขาดศูนย์จุดสี่ครับ
ว่าลูกแรกช่วงยกอาจจะเสียเปรียบหน่อยนะครับทางด้านของวัชรพล
ไปดูฟอร์มหลังของทางด้านมุมแดงครับ
ความรุนแรงนี่ไม่ได้เป็นรองนะครับพยายามจะเบียดตัวมาล็อก
ฟอร์มหลังมีแพ้อนันต์ชัยเล็กรถสวยจ่าเจตละมันน็อกยกสามเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม
พุทโธเองก็ ต่อยมวยอาศัยนะครับหลักเหลี่ยมลูกแรก
ขณะที่พุทโธจิตอาสาบางแก้วนี่ฟอร์มสดเหลือเกินครับฟอร์มหลัง
มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้
ชนะแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์
ออกทีไม่ ก็เข้าตลอด
ละมาชนะอนันต์ชัยรถสวยจ่าเจต ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่
พล
ใครต่อรองครับ
ล้าน
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์ชุมพลอินทยศ
ไม่ต้องห่วงที่จะให้ก็ให้อย่างเดียวเลยทีเดียว
เกมบนเวที ยก
สิริศรีบรรทัดด้วย
ที่สองครับขยับเดินเปิดเกมเข้าหาตามยี่ห้อของมีนาโยธินครับทางด้านวัชรพล
ครับ
พุทโธจิตอาสาบางแก้วครับ
ตูต้าโปเตโต้
ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ครับอืม
ลูกแรก โอ้พุทโธฟันไปทีนึง
ยังไม่มีแผลแตก
ขยับเดินต่อครับทางด้านวัชรพล
เดินตีหน้ายังครับเจาะล่างไปก่อนทีไว้ก่อนครับ
เจาะยางเจาะยางนำทางเข้าไปก่อนครับขยับ
แต่พุทโธก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้อีกศอกโอ้โหจังหวะนี้น่ากลัวมากครับวัชรพล
สับศอกซ้ายแม่มาทั้ง แข้งทั้งศอกครับทางด้านวัชรพล
ตามสไตล์ตามทรงมีนะโยธินเลยครับ
ครับเพราะว่าเบียดเข้าไปนี่ต่อยหมัดฟันศอกนี่
ขยับใกล้ๆวางแข้งซ้ายพุทโธถีบซ้ายเบะแข้งขวา
พุทโธเองก็มีศอกคอยดักเบียดเหมือนกันนะครับยังประมาทไม่ได้
มีลูกแข้งขวาสกัดการเดินของนี่วัชรพลจับใน
ยังเดินเข้าหานะครับได้ลูกย้อนเลือกออกอาวุธ
ลองประกบในดูครับ
ออกให้ เน้นเน้นที่ศอกครับทางด้านของวัชรพล
เด้งเข่าขวาพอได้ครับวัชรพล เข่าขวาคืนแต่ว่ายังนี่อุ้ย
โอ้ยายายาทางด้านพุทโธ
มีศอกมาเสริมครับแม่กรรมการบอกว่าหยุดต้องหยุดครับเตือนทั้งคู่
วัชรพลนะครับแล้วก็พุทโธ
ขยับเดินต่อครับทางด้านวัชรพลหมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำก่อน
ยก
สู่รอบ ซี พี เอฟ เงินล้านยกที่สาม
ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่สามครับปล่อยตัวยกที่สามความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ห้าต่อสี่
เกงสีแดงวัชรพลจากสุโขทัยนะครับส่วนน้ำเงินที่พุทโธจากพัทลุงครับยังเดินเหมือนเดิมนะครับวัชรพล
ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาเร็วขึ้นครับทางด้านวัชรพล
เรียกว่า ตั้งแต่ยกแรกนะครับเป็นมวยที่ชกอยู่แล้ว
พุทโธก็ตั้งรับจังหวะสองครับกระแทกหมัดหน้า
พล ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามทีตอนนี้พยายามจะเร่งเกมเลยแต่ว่าพุทโธเองโอ้ทุกดอกเหมือนกัน
ส่วนวัชรพลนี่ครับมีแข้งขวาเจาะยางเตะล่างนำทางเข้าไปครับ
ไม่ยอมเล่นหรือเปล่านะครับดูวงใน
ขยับวางแข้งซ้ายแล้วก็สับศอกซ้ายคืนครับแม่
โดนศอกครับตัวนี้ทางด้านวัชรพลนี่
มีศอกมาเสริมวัชรวัชรพล
พยายาม ออกมาเสริมใกล้ๆนะครับแต่ยังจะเบียดไม่ติดครับ
ขยับถีบทำลายจังหวะไว้ครับพุทโธ
เรื่อยวัชรพลยังเลือก
แข้งขวาขึ้นบนครับแม่ มีหมัดหนึ่งสองครับประกบในใครตีใครครับมีศอกซ้ายงัดเข้าไปครับยังโดนไม่จังครับศอกของวัชรพลพยายามจะฟันอยู่หลายครั้งครับแต่ว่ายังไม่โดนจุดสลบ
หมดยาลูก
เดินเร็วขึ้นครับยกนี้กระแทกหมัดหน้าแยบนำทางเข้าไป
มีความแข็งแกร่งเลยครับแต่ว่านี่ครับ
แข้งซ้ายเติมเข้าไปแข้งขวาคืน
ปลายคางก็โดนพุทโธโต้หนักๆเลยนะครับ
มีแข้งขวาคอยสกัดการเดินของ
วัชรพลก็เดินเดินดื้อๆมาก็ต้องโดนไปก่อนโอ้โหแม่ดักแทงเสียบหมัดมาครับ
วัชรพลครับนี่ แต่ว่าวัชรพลมีหมัดมีแข้งเดินนี่ครับแลกซ้ายกันคนละที
ทั้งคู่นี่ตอนนี้งัดไม้งัดไม้เด็ดไม้ตายมาสู้เลยครับยกนี้ยกสาม
แข้งซ้ายเติมเข้าไปม
โอเคีช้าแต่
ซ้ายคอยรบกวนการเดินของวัชรพลเร็วขึ้นครับนี่งัดศอกซ้าย
วงใน
จับในประกบในขยมเด้งเข่าขวา
คู่
จับในเสียบเข่าขวายังไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับมันอยู่ใกล้เชือกครับ
ตีสู้
กรรมการชุมพลลากออกมากลางเวทีแล้วก็เดินต่อครับวัชรพลแข้งซ้ายวางนำทางเข้าไปก่อนครับ
เดียวนะครับแดง
ปักศอกขวาคือสับศอกซ้ายแข้งขวาเติมเข้ามาครับ
โยธิน พุทโธ
พุทโธจิตสาบางแก้ว
ยก มาถ้าหมดยกมานะครับไม่ได้เลย
นี่ครับแข้งขวาแข้งขวาโต้คืนนะพยายามจะเกี่ยวแล้วโต้ก็สวยๆครับทางด้าน
ปลายยกสามครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับยังเดินอยู่ครับ
พุทโธ ประกบในใครตีใครขึ้นคอได้ครับวัชรพลยัดเข่าขวา
วงในครับ ตีตีได้ไหมตีได้ไหม ทุกคนจ้องนะครับถ้าตีได้ก็อย่าปล่อยให้ตีครับ
พยายามจะ ขวางหน้าครับพยายามจะ
ล็อกได้ยัดเข่าได้พุทโธตีคืนมาครับ
ขวางหน้าแล้วเสียบเข่าขวาเติมเข้าไปครับ อีกคนหนึ่งคล้องอีกคนหนึ่งขวางครับเจาะยาง
โอ้โหคู่นี้นี่คู่นี้นี่ อ่าไม่รู้ว่า
เกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆครับยกที่สามจิ้มหมัดขวาแข้งซ้ายเติมเข้าไปครับวัชรพลแข้งขวาสาดมายังติดบังแข้งซ้ายอีกทีงัดศอกขวาครับจิ้มหมัดหนึ่งสองงัดศอกซ้ายคืน
จุดเจ็บเขาอยู่ตรงไหนนะครับโอ้โหตก
พุทโธนี่ก็โดน
ประกบในจับในใครตีใครครับเด้งเข่าขวาพอได้พุทโธพยายามจะกดแขนไล่แขนนะครับเสียบเข่าขวาเด้งเข่าขวาอีกที
พุทโธ
ปักศอกขวาสับเข้าไปครับนับแม่ว่ามีทั้งศอกมีทั้งหมัดครับวัชรพล
มาทีนึง
พยายามจะขึ้นคอครับจับในได้ยัดเข่าขวา เตะ
พุทโธ
ขวารับครับหมดยกที่สามครับเดี๋ยวตามต่อครับ
จะเป็นแผนที่วางไว้นะครับว่ายกนี้ต้องเดินผมต้องเดินปั้มแล้วครับ
ตามมาต่อเกมบนที่ยกที่สี่ครับ ปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สามช่วงตัว
โยยก
พุทโธไม่มีอะไรจะเสียแล้วยกนี้เปลี่ยนเกมมาเดินบ้างครับจิ้มหมัดขวา
พลที่เดิน
เป้าหมายคือจับในตีครับแต่ว่าจะตีได้หรือไม่ครับวัชรพลเป็นผู้ให้คำตอบ เสียบเข่าซ้ายยัดเข่าขวาคือยัดเข่าขวาโอ้ยมีศอกครับ
โอ้โหโดนหมัดโดนศอก
เดินเข้าไปมัวๆก็โดนดักแทงซ้ายของทางด้านวัชรพลครับ ต้องเร่งต้องแรงต้องบีบขึ้นมาแล้วครับทางด้านพุทโธแข้งซ้าย
เป็นดู
เสียบเข่าขวา เดินครับแข้งขวาไม่ถึงครับวัชรพลก็เหมือนจะคุมเกมแล้วครับ ยกนี้ออกมาถอยตั้งรับจังหวะสองแล้วก็หักทิ้งลงไปครับจังหวะสุดท้าย
ใช้จังหวะไม่เปลืองครับวัชรพลจังหวะสุดท้ายนี่แม่ยังทำได้ดีอยู่นะครับแต่พุทโธนี่แม่
แข้งขวา เดินครับแข้งขวายังไม่ถึงครับ
ประเภทแบบว่าตอนนี้นี่แม่เจ็บปวดไม่ไม่รู้จักแล้วครับชกอย่างเดียวโอ้โหโดนดักแทงไปก่อน
แข้งซ้ายจิ้มหมัดขวาที่อุ้ย เดินเข้าไปโดนดักแทงขวาซ้ายครับทำท่า
ขวามีหมัดด้วยครับ โดนโดนแล้วอย่าหยุดโดนแล้วอย่าหยุดครับ
ทำท่าไม่ดีครับโอ้ รอดไม่รอดครับสับศอกขวาสับศอกขวาบวกกันนะแม่แลกศอกกันคนละทีครับ
เอาละครับ
ปักศอก
ไม่มียอมเหมือนกัน
กดคอ
โดนไปเยอะ
พุทโธจิตสาบางแก้วครับ
ตลอดนะครับทั้ง
รอดไม่รอดยกนี้ครับ
ตอนนี้ทางด้านของ พุทโธ มาดูกันครับเริ่มเห็นช่องแล้วครับโอ้โหอ้ายาวเลยตอนนี้ทางด้านวัชรพล
จับ นี่ครับศอก ศอกขวาครับ เลือกเลยครับทางด้านวัชรพล
เดินมาครับบวกครับโอ้โหแลกกันนี้
นี่ครับศอกทั้งงัด ทั้งซ้ายทั้งขวา
แทงนี้ใครอยู่ครับ
กรรมการจ้องแล้วครับ
ตะแคงแล้วนะครับอ้าวพุทโธพุทโธจะวัชรพลจะทนไหวอ้าวโอ้โดนโอ้โอ้โห
โอ้โห
ดู สถานการณ์มวยตอนนี้พุทโธไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับ
กรรมการยังมองครับ
ระบบการป้องกันตัวตอนนี้นี่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีแต่ว่ายังบวกหล่นเลยครับ
โอ้โห เรียบร้อยครับ
ฮุกสุดท้ายนะครับของพุทโธนะครับเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับกับฮุกสิบนี่ฮะ
สุดท้ายไม่รอดครับ
วัชรพลนะครับมีนะโยธินสุดๆเลยทีเดียว
นี่ครับวัชรพล มีนะโยธินโชว์ดุเลยครับวันนี้
ครับแล้วนี่เออเออนี่ฮะ ที่
<coughs>